เขาถามว่า เรามีเพื่อนต่างศาสนา เวลาทำกุรบานจะมีวิธีแบบไหน ให้เขาจะได้กินบ้าง นี่ก็ถือว่าเป็นคำถามที่ดีนะครับเพราะว่าอยู่เราเนี่ยอยู่ในสังคมคนหลากหลายศาสนา บางคนก็มีเพื่อนเป็นคริสต์ก็มีเป็นพุทธก็มีมีเพื่อนเป็นเจ้าอาวาสก็มี สารพัดบางคนเป็นเพื่อนมีเป็นตำรวจก็มีเป็นครูก็มีเป็นหมอก็มี ทีนี้ประเด็นคำถามพี่น้องถามนี่ก็คือเรามีเพื่อนคนต่างศาสนิก ไม่ว่าจะศาสนาอะไรคือต่างศาสนิกไม่ใช่มุสลิมแล้วแหละ ทีนี้พี่น้องก็เลยถามมาว่า เวลาเราทำกุรบานจะมีวิธีแบบไหนให้เขานั้นได้กินบ้าง <laughs> พี่น้องครับ ที่อุลามะเขาอธิบายนะครับ ถ้าเกิดมีกรณีแบบนี้มีความเกรงอกเกรงใจมีความที่อยากจะให้เขาได้กินบ้างในวัวตัวนั้น วิธีการอุลามะก็สอนก็บอกให้ความชี้แจงว่า เรากุรบานแค่6ส่วน ส่วนที่7เราไม่ต้องเนียดกุรบาน ทีนี้พอเชือดวัวเสร็จสรรพเรียบร้อย แบ่งออกไป7ส่วนก็ปัดออกส่วนหนึ่งส่วนนั้นนะคือไม่ใช่กุรบาน เมื่อไม่ใช่กุรบานเราจะไปให้เพื่อนเราที่ ไม่ใช่ศาสนิกเขากินก็ไม่เป็นไร หรือเราจะเอาไปขายก็ยังได้ เพราะไม่ใช่กุรบาน แต่พี่น้องอย่าไปผสมกับส่วนที่เป็นกุรบานเด็ดขาดนะครับ ถ้าเราผสมแค่นิดเดียวนี้ กุรบานเราเสียหาย เข้าใจนะครับ และพี่น้องอย่ามาเอาเนื้อกุรบานไปผสมกับเนื้อที่ไปซื้อตลาด ผสมแล้วก็ไปให้คนต่างศาสนิกไม่ได้นะอย่าทำแบบนี้นะครับ มันไม่มีอุลามะบอกอย่างนี้ ที่ผมตอบคือคนในสังกัดมัซฮับนะครับ แต่ถ้าคนไม่สังกัดมัซฮับในเรื่องของเขานะครับ ฉะนั้นในวัวตัวหนึ่งหรือควายตัวหนึ่ง สามารถ แบ่งสรรปันส่วนได้ถึง7ส่วนทีเดียว ถ้าเรามีความเกรงใจหรือมั่นหมายไป หมายมั่นปั้นมือ ว่าจะแจก คนบ้านถัดไปถึงเขานั้นต่างศาสนิกเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีของเรา เราก็เนียดกุรบานแค่6ส่วน ถ้าพอเราคิดไปคิดมาส่วนเดียวมันไม่พอเขาหลายครัว เราก็กุรบาน5ส่วนสิ อยู่ที่ความเป็นของเราว่าเราจะทำแบบไหนยังไง เข้าใจนะครับ แต่ต้องระมัดระวังนะครับ ถ้าส่วนที่เป็นกุรบาน จะส่วนใดก็ตามและจะส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองส่วนที่สามส่วนไหนก็ตามที่เป็นกุรบาน ถ้าเข้าปากคนไม่ใช่มุสลิม อิหม่ามชาฟีอีบอกกุรบานนั้นเสียทันที นั่นจำให้ดีนะครับต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับ คนที่เขาไม่ยึดถือไม่ยึดติดอะไรเขาจะแจกทั่วมั่วตัวของเขาเรื่องของเขา นี่คือเราพูดคนที่ต้องการความจริงต้องการความชัดเจน เขาไม่อยากจะได้ในเรื่องของเขาเราบังคับกันไม่ได้ เราเท่าแค่ให้ความกระจ่างที่พี่น้องถามมาผมแค่ตอบ พี่น้องจะใช้หรือไม่ก็สิทธิ์อยู่ที่พี่น้องอีกนั่นแหละ ใช้ถูกก็ได้ผลบุญใช้ผิดมันก็ไม่ได้ผลบุญ เข้าใจนะครับ นั่นนะที่ มีตัวบทหะดีษที่อุลามะได้อธิบายนี่นะ รอซูลเคยให้กุรบานของเขากับคนต่างศาสนิกอุลามะอธิบายทำนองนี้ ว่าในอูฐตัวนั้นน่ะรอซูลไม่ได้กุรบานทั้งตัว บางปีรอซูลกุรบานทั้งตัวบางปีไม่ได้ทั้งตัวไอ้ที่ไม่ได้ทั้งตัวนั่นแหละที่รอซูลุลลอฮ์ไปให้กับคนต่างศาสนิก ซึ่งหะดีษต่างๆเหล่านี้เนี่ย เราคนปลายแถว คนยุคท้ายสุดใกล้เกียรติแล้ว คนยุคก่อนเขาเจอก่อนเราหะดีษบทนี้มาเป็นพันกว่าปี เขาวินิจฉัยสักขายนาในรอบด้านอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นเมื่ออุลามะสมัยก่อนฟัตวาไม่ได้ก็ต้องไม่ได้นะครับ เราจะมาฟัตวาทับว่าได้อย่าเด็ดขาดนะครับ ความรู้ความเข้าใจมันต่างกันมาก นี่คือความจริงนะครับ สาวัตถะเนื้อหาความลึกตื้นหนาบางของตัวบทอายะตัวบทหะดีษ เรากับเขาเรากับอุลามะยุคก่อน เหลื่อมล้ำวิชาการต่างกันเราฟ้ากับดินก็ไม่ปาน นี่คือความจริงนะครับ ฉะนั้นเดิมฮุกกลมที่อุลามะฟัตวาอย่างไรเราเอาตามนั้นแหละ นี่คือความจริงนะ